รวม สิบ โปรโมชั่นแฟรนไชส์ใช้เป็นส่วนลดได้เลย คงจะดีกว่าถ้าเราได้เลือกลงทุนกับแฟรนไชส์ที่ได้ในราคาที่ประหยัดมากขึ้น งานนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม ได้ร่วมกับแฟรนไชส์รายต่างๆ ในโครงการโปรโมชั่นแฟรนไชส์เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับสมาชิก ThaiFranchiseCenter และผู้เข้าชมเว็บไซต์ โดยมอบสิทธิพิเศษ ส่วนลดค่าแฟรนไชส์สินค้าและบริการ เมื่อท่านซื้อแฟรนไชส์นั้นๆ เพียงปริ้นคูปองส่วนลดในหน้าเว็บไซต์ เพื่อเป็นหลักฐานในการซื้อสินค้าและบริการ ตามเงื่อนไขและระยะเวลาที่เจ้าของแฟรนไชส์กำหนด หนึ่ง แฟรนไชส์บะหมี่เกี๊ยวเฮียลิ้ม บะหมี่เกี๊ยวเฮียลิ้ม มุ่งมั่นเป็นแฟรนไชส์ที่พร้อมสร้างอาชีพให้กับคนไทยในยุคนี้ โดยมีทีมงานคอยให้การสนับสนุน ตั้งแต่หาทำเล ฝึกอบรม บริการส่งเสริมด้านการตลาด และอื่นๆ แก่แฟรนไชส์ซี โดยเน้นสินค้าขายง่าย ขายดีอย่างบะหมี่เกี๊ยว และเมนูอื่นๆ ให้เลือกลงทุนได้ตามต้องการ และเพื่อให้ง่ายต่อการลงทุนยิ่งกว่าเดิม ทางแฟรนไชส์จัดหนักโปรโมชั่นมอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์เมื่อซื้อเงินสดจาก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง หกหมื่นห้าพัน บาท ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ขายง่าย มีกำไรกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย และสามารถต่อยอดขยายกิจการเพิ่มขึ้นได้ไม่ยาก ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นดีๆ ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สอง สาม สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก สอง ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สอง แฟรนไชส์กองจูปิ้งย่างสไตล์เกาหลี แฟรนไชส์ปิ้งย่างยังเป็นการลงทุนที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก และที่ต้องไม่ลืมคือการขายแบบ เดลิเวอรี่ ที่ตอนนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างรายได้ที่สำคัญ ด้วยเหตุนี้กองจูปิ้งย่างสไตล์เกาหลี สุดยอดแฟรนไชส์ปิ้งย่างที่มีจุดเด่นคือน้ำจิ้มรสชาติดี จัดโปรโมชั่นเอาใจคนอยากลงทุนที่สามารถให้เปิดร้านขายแบบ เดลิเวอรี่ ได้ทันทีโดยลงทุนเพียงแค่ ห้าพัน บาท จากราคาปกติ สามหมื่นห้าพัน บาท สิ่งที่จะได้รับคือ เตาไฟฟ้า กระทะหนึ่งใบ พร้อมวิดีโอสอนเทคนิคการทำเมนูต่างๆ สอนเทคนิคการขายแบบ เดลิเวอรี่ โดยผู้ลงทุนสามารถทำได้หลากหลายเมนู เช่น ข้าวหน้าหมูย่าง ชาบู เป็นต้น เหมาะสำหรับคนที่อยากเริ่มลงทุน คนที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่ม คนที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว แต่ต้องการเพิ่มช่องทางการขาย ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สาม แฟรนไชส์ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์เป็นแฟรนไชส์การศึกษาที่ก่อตั้งมานาน เป็นสถาบันพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ ด้วยระบบการเรียนแบบเฉพาะตัวที่มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ลงทุนเป็นอย่างดี และเพื่อให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น ทางแฟรนไชส์ได้จัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ซื้อแฟรนไชส์ สิบ สาขาแรกโดยสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ อุปกรณ์การเรียนการสอน การวางระบบบริหารจัดการในสถาบัน อบรมและพัฒนาบุคลากรก่อนเปิดกิจการ การพัฒนาหลักสูตรและเนื้อหาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันถือเป็นแฟรนไชส์ที่มีสาขาทั่วประเทศจำนวนมาก ผู้สนใจลงทุนสามารถใช้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง เก้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า หก สอง เก้า หก เจ็ด สาม ห้า สี่ บริษัท ซันเวนดิ้ง เทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือ เอส วี ที ผู้บุกเบิกธุรกิจค้าปลีกขายสินค้าผ่านเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ ก่อตั้งมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี มีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติทั้งเครื่องดื่ม สแน็คและเบเกอรี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารพร้อมทาน เครื่องดื่มร้อน สินค้าเบ็ดเตล็ดต่างๆและเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้คนที่สนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น ทางแฟรนไชส์ได้จัดโปรโมชั่นมอบส่วนลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถนำไปลดราคาแพ็กเกจการลงทุนได้ทั้งสองแบบ โดยสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ การฝึกอบรมในการเริ่มธุรกิจ การส่งเสริมด้านการตลาด การให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพ การพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่พร้อมสร้างรายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้ที่สนใจแฟรนไชส์ใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง สอง เก้า ห้า สี่ สอง ห้า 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 แฟรนไชส์ ลิตเติ้ลเอ้กวาฟเฟิล ทีแอนด์มิลค์ ลิตเติ้ลเอ็ก แฟรนไชส์วาฟเฟิลฮ่องกง สูตรไข่ไก่สดเจ้าแรกของประเทศไทย มีสินค้าคือวาฟเฟิลห้ารสชาติได้แก่ ช็อกโกแลต วานิลาคลาสสิก ชาโค มันม่วง มัทฉะ เป็นแฟรนไชส์ขายง่าย ขายดี ที่มีแนวโน้มการเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น ทางแฟรนไชส์จึงได้จัดโปรโมชั่นแถมฟรี ฟรีคูปองมูลค่า หนึ่งพัน บาทสำหรับแลกซื้อวัตถุดิบกับทางแฟรนไชส์สำหรับ ยี่สิบ สาขาแรกเท่านั้น ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ได้รับอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน และการอบรมให้ก่อนเริ่มกิจการ พร้อมทีมงานให้คำปรึกษาอย่างมืออาชีพ ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า เก้า หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด หก สาม ศูนย์ สาม แปด สี่ แปด ศูนย์ หก บิวตี้เซ็นเตอร์ บีโค บิวตี้เซ็นเตอร์ บีโค ถือเป็นแฟรนไชส์ออนไลน์ขายเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เริ่มธุรกิจได้ไม่ยาก โดยเรามีหน้าที่ในการโปรโมทเว็บไซต์ที่จัดมาให้ โดยมีการสอนเทคนิคการโพสต์ และมีทีมงานคอยอัปเดตสินค้าทางหน้าเว็บให้ เมื่อมีลูกค้าเราสามารถให้ทางแฟรนไชส์จัดส่งให้กับลูกค้าในนามของผู้ลงทุนได้ทันที จึงไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง แถมยังมีแพ็กเกจลงทุนแบบเปิดหน้าร้านให้คนสนใจได้เลือกลงทุนด้วย และเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น จึงได้มีการจัดโปรโมชั่นพิเศษ มอบส่วนลดค่าแฟรนไชส์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท และได้ของแถมมูลค่ากว่า ห้าพัน บาทอีกด้วย ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิ์นี้ได้จนกว่าสิทธิ์จะหมด สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง สอง หรือ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เก้า เจ็ด แฟรนไชส์ โมโม่ฉะ ชาไข่มุกไต้หวัน ชานมไข่มุกยังคงเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตที่น่าสนใจ และมีหลายคนต้องการลงทุน โดยโมโม่ฉะมีจุดเด่นคือราคาสินค้าเริ่มต้นเพียงแก้วละ สิบเก้า บาท คัดสรรวัตถุดิบดี มีคุณภาพ มีหลากหลายเมนูให้เลือก เช่น brown sugar ชานมไข่มุก มัทฉะ brown sugar รวมแล้วกว่า สี่สิบ เมนู และเพื่อให้คนสนใจสามารถเลือกลงทุนได้ง่าย ทางแฟรนไชส์ได้จัดโปรโมชั่นซื้อแฟรนไชส์ได้ในราคาสุดพิเศษเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท โดยจะได้รับเคาน์เตอร์และอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า สี่สิบ รายการ สอนเทคนิคการทำเครื่องดื่มต่างๆ และวางระบบบริหารจัดการในร้าน ส่งเสริมด้านการตลาดให้เป็นอย่างดี มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษา ผู้ที่สนใจก็สามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า เก้า เก้า สี่ สอง แปด โอชายะสตาร์ทอัพ โอชายะแฟรนไชส์เครื่องดื่มชานมไข่มุกและน้ำผลไม้ที่ก่อตั้งมานานกว่า สิบสี่ ปี เป็นแฟรนไชส์ยอดฮิตที่คนไทยรู้จักเป็นอย่างดี มีสาขาทั่วประเทศจำนวนมาก ปัจจุบันได้เปิดตัวโครงการโอชายะสตาร์ทอัพ เพื่อรับนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรงที่ต้องการมีอาชีพ สร้างธุรกิจของตัวเอง และเพื่อเพิ่มโอกาสให้คนสนใจเลือกลงทุนได้ง่ายขึ้น ทางแฟรนไชส์จึงได้จัดโปรโมชั่นจัดหนักครั้งเดียวในรอบ สิบห้า ปี ลดราคากว่า ห้าหมื่น บาท โดยสิ่งที่จะได้รับคืออุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน การอบรมหลักสูตรเครื่องดื่มต่างๆ สอนเทคนิคการขาย ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ขายง่ายขายดี ยิ่งถ้ามีทำเลที่ดีก็ยิ่งมีโอกาสคืนทุนได้ไว ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สอง แปด แปด สี่ สาม เก้า ฮ็อป ชาเฟ่ แฟรนไชส์ชานมไข่มุก ฮ็อป ชาเฟ่ แฟรนไชส์ชานมไข่มุกที่ชูจุดเด่นสินค้าราคาเพียง ยี่สิบ บาท กับวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดี มีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกจำนวนมาก เป็นแฟรนไชส์ที่มีการขยายสาขาได้อย่างต่อเนื่อง มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกตามต้องการ โดยทุกเซตลูกค้าจะได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย และที่พิเศษยิ่งกว่า เพราะตอนนี้ ฮ็อป ชาเฟ่ ได้จัดโปรโมชั่นซื้อแฟรนไชส์วันนี้ รับฟรี เครื่องซีลฝาแก้ว หม้อต้มชา หม้อต้มน้ำร้อน เตาไฟฟ้า สแตนดี้พี่หมี อุปกรณ์ สามสิบเอ็ด รายการ วัตถุดิบ สามสิบหก รายการ แถมยังเป็นแฟรนไชส์ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย ยิ่งถ้ามีทำเลที่ดี ก็ยิ่งมีโอกาสขายดี ลงทุนน้อยคืนทุนไว ผู้ที่สนใจสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สี่ หนึ่ง หก หก สอง หรือ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สิบ แฟรนไชส์ไข่ออนเซ็น ไข่ออนเซ็น แฟรนไชส์ร้านอาหารพร้อมทาน ถือเป็นร้านที่ได้รับความนิยมในบริการแบบ เดลิเวอรี่ ที่มีลูกค้าให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ได้พัฒนามาสู่ระบบแฟรนไชส์เพื่อเพิ่มโอกาสให้คนสนใจได้เลือกลงทุนสร้างรายได้ตามที่ต้องการ โดยแต่ละแพ็กเกจมีอุปกรณ์พร้อมเปิดร้านตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก รายการ พร้อมการ set up ระบบ เดลิเวอรี่ ให้กับร้าน การวิเคราะห์ทำเลพื้นที่ขาย การฝึกอบรม พนักงานก่อนเปิดร้าน สอนสูตรและเทคนิคการขาย ส่งเสริมด้านการตลาด เมื่อซื้อแฟรนไชส์ไข่ออนเซ็นตอนนี้รับส่วนลดค่า royalty ฟรี marketing ฟรี เงินประกัน รวมมูลค่ากว่า สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่เหมาะกับการลงทุนในยุคนี้ ผู้สนใจสามารถใช้สิทธิโปรโมชั่นนี้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สี่ สาม แปด หก เจ็ด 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 หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ